เซตตำรวจ ตำรวจจะมีหน้าที่ปกป้องสันติราษฎร์ให้กับประชาชน แต่เนื่องด้วยที่ว่าประชาชนแม่งกลายเป็นซอมบี้หมดแล้ว ตำรวจแม่งก็ต้องมาตามล้างตามเช็ดสิ่งที่ไอ้พวกนักวิทยาศาสตร์แม่งทำไปอะนะเอาล่ะก็มาอยู่เกมเอ deadahead zombie warfare อีกเช่นเคยนะครับ หาเอ้ยกูนอนท่าไหนไม่รู้แม่งกูเป็นหวัดกูจะรู้อ่ะโอ้ยอาจจะลงคลิปไม่ไม่ได้ถี่มันรอบที่แล้วนะตอนนั้นพอดีมันดีดตอนปิดเทอมมาเนาะแต่รอบนี้ไม่รู้กูนอนท่าไหนไม่รู้แม่งเป็นไข้อ่ะไอ้ห่าเออช่างมันไม่เป็นไรเสียงอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงเพราะว่าจมูกกูตันนะนะแล้วก็น้ำมูกลงคอด้วยนะโอเคมาเซตตำรวจเนี่ยคือผมมีมานานแล้วแต่ไม่ได้ลงสักทีเพราะว่าผมคิดว่าเซตตำรวจเนี่ยเออเอาไว้ฟาร์มแบบว่าเออ skin มีดเนี้ยไอ้พวก item เนี้ยแต่ว่าผมลองไปอ่าแบบว่า test เซตตำรวจไปแล้วก็ไม่ได้แย่นะสำหรับการเล่นเนื้อเรื่องเนี่ยที่ผมแบบว่าเอ่อแนะนำทุกคนเลยให้ปั้นก็คือนี่เว้ยไอ้คู่หู บี หนึ่ง กับ บี สอง เมื่อคู่หู บี หนึ่ง กับ บี สอง เนี่ยมันติดยศมันจะแบ่งเป็นคนละตัวเลยเว้ยอันนึงก็เป็นอีกตัวนึงอันนึงก็เป็นอีกตัวนึงแต่ stat ทุกอย่างมันจะเหมือนกันเว้ยเพราะฉะนั้น ซื้อมาซะคุ้มส่วนอีกตัวหนึ่งที่ผมปั้นมาผมไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะก็คือไอ้ลุงเอ่อชื่อชื่อว่าอะไรวะต้นฉบับเนี่ย เอ่อลุงชอปเปอร์นะซึ่งลุงชอปเปอร์เนี่ยผมได้ skin ตำรวจมาจากอ่าอีเวนต์คริสต์มาสอ่ะซึ่งผมสุ่มมาได้แต่ตอนแรกผมไม่รู้ว่าจะเอามาทำอะไร ช่างแม่งไหนๆกูก็ได้แม่งมาแล้วกูเอามาลงคอนเทนต์เลยแล้วกันลุงชอปเปอร์เนี่ยคือเลือดผมค่อนข้างปั้นมาไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ถึงเลือดแม่งจะถึงหมื่นก็เถอะว่าด้วยของแค่นี้คือมันไปได้สุดกว่านี้เว้ยแต่ว่าขี้เกียจปั้นฮะเนาะเอาละมาจะมาลุยต่อใน location เก้ากันเลยดีกว่าเอาละไปดูซิว่าทีมตำรวจผมจะสามารถจัดการ location เก้าได้หรือเปล่า เอาละจะเห็นได้ว่าซอมบี้แม่งเวลเยอะผิดปกติแล้วผมก็เอาตัวอะไรมาแปลกๆเพราะว่าผมเข้าด่านนี้มาแล้วแล้วก็แพ้ประมาณสองรอบด้วยเพราะว่ากูโง่แต่ไม่เป็นไรความผิดพลาดนั้นย่อมเป็นบทเรียนเอาเฮียมันแต่ละบ้านกูด่านนี้ไม่ยากนะเว้ยแค่มันจะมีตัวปัญหาอีกสามตัวก็คือเฮ้ยเฮ้ยเอาแอบบี้กูโอ้โหยิ่งแบกแพงอยู่กูปล่อยแอบบี้กูตายได้ไงวะเฮ้ยเฮ้ยบ้าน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 อือหืออือหือดูมันผากครับดูมันผากครับไอตัวนึงก็ตีระยะไกลเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 บ้าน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 อือหือ โอ้ยภาพไม่ได้เลยกู อะไรอย่างที่ทุกคนเห็นไปแล้วครับไอหานี่ก็จ้าไม่หยุดเลยอีกตัวมันก็ support ระยะไกลดีจังแล้วป้ากูก็แตกตอนไหนวะเนี่ยโอ้ มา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 เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้แค่ warm มือเฉยๆเอาล่ะด่านเนี้ยคือมันอาจจะดูไม่ยากเว้ย มันก็ไม่ยากจริงๆแหละแค่ต้องมีแบบว่าตัวกัน knockback สักหน่อยเช่นไอ้ลุงตำรวจเนี่ยกับชอปเปอร์ซึ่งไอ้สองตัวเนี้ยมันจะกัน knockback เพราะฉะนั้นหยิบมาซะชีวิตคุณจะได้สบายและอีกตัวที่สำคัญสำหรับด่านนี้ก็น่าจะเป็นแอบบี้เพราะว่าแอบบี้เนี่ยคือมันมีความสามารถก็คือยิงปืนกลอ่ะยิงปืนกลกวาดเพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันมีแต่ตัวบางๆเอาไปแอบบี้เฮ้ยเฮ้ยแอบบี้กู โอ้โหแม่งอย่างแพง แม่งราคาตั้งสี่สิบกว่าโอ้ยเนาะอะไรเผาไฟไป ไม่ไงแพ้ไฟอะดิไอ้น้องโดน burn ไป โอ้โหโอ้โหโอ้โห ลูกกูลูกกูไม่ได้ขยับโอ้โหลูกกูอนาแท้ ยิงมันยิงมันคู่หูมีหนึ่งมีสองยิงมันกูเชื่อว่ามึงทำได้แล้วกูจะเชื่ออย่างนั้นบุกหน้าบ้านกูแล้วโอ้ย บี หนึ่ง บี สองกู ห่วยยืนเอ๋อแท้กูรำคาญไอ้ตัวนี้ว่ะไอ้ตัวที่ทำให้มันติดสถานะโอ้ยเยอะเยอะเยอะ เผาไฟแม่งเลยไม่ burn ไป ไอ้พวกทำให้ติดสถานะมันแพ้ไฟนะครับผมผมเพิ่งรู้เหมือนกันเพราะว่าผมลองเล่นเซตสว่านมาแล้วแม่งติดไฟได้ผมก็เลยหวานเจี๊ยบเลยอย่างงี้เอาละไปลุงชอปเปอร์กูอึดถึกทนมากๆรวมเกาะก็ประมาณเลือดเออเท่าไหร่วะหมื่นสองมั้งประมาณนี้แหละแต่ถ้าไม่ได้เดินเนี้ยกูว่าน่าจะกูว่าน่าจะแม่งตายก่อนแน่ๆเมื่อไหร่มันจะไปถึงซอมบี้วะเนี่ยดูดิ แม่งเอ้ยไม่เป็นไรถือว่าเป็นตัวรับตีนชั้นยอดไปแอบบี้กูได้เวลาเฉิดฉายเอาละเพื่อให้แอบบี้มันเคลียร์สนามเร็วขึ้น ผมจะใช้ซอสพริกมาอะไรกันไปแอบบี้ลูดไอ้ไงปืดปืดปลืสปลืสปลืสไอ้เฮียมึงลูดใครวะเนี่ยแอบบี้ เออดิลูดให้มันโดนหน่อยไม่เป็นไรเอเวอรี่เมชิดกันช่วยด้วยปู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 หาลูดไม่โดนเหมือนกันเลยเจริญเอาละน่าจะจบบ้านได้แล้วละมั้งเอาละแอบบี้กูค่อยๆเดินมา ค่อยๆเดินมาอย่าลีลาซะเอาละจบได้จบจบได้จบ เร็วๆให้ไว จบได้จบถึงบ้านกูจะเหลือเลือดแค่นิดเดียวก็เหอะแต่ไม่เป็นไรถ้าเราตีฐานเขาได้ก็ถือว่าเราชนะ เป็นไง เซตตำรวจเนี่ยก็ไม่ได้แย่นะแค่ต้องแบบว่าเล่นกับด่านสักหน่อยบ้านด่านมันเล่นไม่ได้ไง เว้ยรอบนี้เจอคนเออกูออกดีไหมวะ เออไม่ดีกว่ากูเชื่อว่าแค่คนน่ะรู้กูสามารถจัดการได้อยู่แล้วไปเลยลูก ไปให้มันรู้ซะว่าว่าไผเป็นไผนี่ไงคนมาเยอะ เอ๊ะ อะไรเนี่ยบรูซ เอเออ เดี๋ยวนะไอ้โทสบูนี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้โทสบูล่างล่างต้นเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละ มึงมึงไปเลยมึงตายก่อนเพื่อนเลยไปเลยให้ไวเลย อ้าวแล้วรู้กูก็ตายไปแล้วเอาละตำรวจกูหวังว่าพวกมึงจะสามารถเข้าไปได้นะเพราะไอ้โทสบูเนี่ยแม่งอึดถึกทนมากดูดิเอาเอาเอาไอ้โทสบูกูเข้าข้างกูเว้ยนี่ไอ้เจอกูซอมบี้นี่โคตรอึดนี่ครับบอกแล้วซอมบี้มันก็มีประโยชน์บางครั้งแหละอ้าวแล้วตายแล้ว อะไรวะทำไมมันบางจังวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันแรงแท้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วไปไปไปกูอะใช้ซอมบี้ให้เป็นประโยชน์เว้ยไหนไงซอมบี้กูไปเลย เฮ้ยหันมาเนี่ย เอาไอ้หามึงไม่คดีกูแม่นแท้ นี่ไงโทสบูกูเข้าข้างกูเว้ยเอาละลุงชอปเปอร์กูหวังว่าจะไหวอะนะลุมโดนตีนขนาดเนี้ยเลือดหมื่นหนึ่งกูว่าน่าจะเอาไม่อยู่ฮิวฮิวอู่ไป heavy machine gun ไอ้พวกนี้บางมันบางแต่มันแรงโอเคโอเครู้กูรู้กูกูเชื่อว่ามึงทำได้แล้วกูจะเชื่ออย่างนั้นเอาซอมบี้ลอยหลังอ๋อ <laughs> ไอ้เชี่ยซอมบี้แม่งแท้ฐานอ่ะไอ้โอเคโอเคไอ้โทสบูเริ่มมาเยอะเกินไปแล้วคนแม่งก็มาเยอะเยอะ อาลาด่านนี้ไม่น่าจะยากมากมันก็แค่แบบว่าเออชิวๆอ่ะด่านเนี้ย นี่ซอมบี้เป็นพรรคพวกกูนี่มันดีจริงเลยนะ นี่ไงแถมเป็นซอมบี้ตัวโกซะด้วยนะไอ้โทสบูเนี่ยโคตรโกเลย ไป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 วิ่งไปลุงชอปเปอร์กูแจ๊ะ แจ๊ะโอเคตีแรงอยู่ตีแรงอยู่นี่ไงเราแตก อู้ชิวๆไว้ด่านนี้โอ้โหบอกเลยว่าอย่าให้เจอคนอ่ะถ้าเจอคนนี่ง่ายกว่าซอมบี้อีก โอเคเจอไอ้เอ่อโทสบูร่างต้นมาอีกแล้วเดี๋ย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 วรีบบอรีบบอพี่ชายพี่ชายใจเย็นๆเฮ้ยไอ้หานี่มาไอ้หาร้ายอันตรายมากอืมเจอกูฟาดพี่ด่านนี้มันไม่มีตัวตีระยะไกลว่ะเอาแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบบอกเลยไม่คดีกูฟาดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆ ใจเย็นๆก่อนบ้านผมบ้านผมไอ้หามึง เฮ้ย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 เดี๋ยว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 เกินไปละลูกพี่ลูกพี่ ลูกพี่ บ้านผม โอ้โห เอาละเอาใหม่เมื่อกี้ติดเล่นมาหน่อยโทสบูเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบว่ามันทั้งอึดทั้งแรงอ่ะจุดอ่อนของมันก็คือมันแบบว่ากันกระสุนไม่ได้ไงดูนะนี่ไงยิงไปแต่มันอึดมากมันอึดเชี่ยๆเลยด้วย ดูดูครับโอ้โหไปไปเลย policeman กูยิงในไส้แตกเนี่ยโทสบูกูแท้ฐานให้มันรู้ซะบ้างว่าซอมบี้แท้ฐานคุณเป็นยังไงรู้ซึ้งหรือยังไอ้น้อง อาราโทสบูไม่แท้ฐานเมามันเลยเว้ยโอ้โหเมื่อกี้อะไรวะน่ะอะไรลูชอปเปอร์กูคิวได้คิวไม่ทันตายเกมไม่เป็นไรน่าจะจบแล้วล่ะเพราะว่าไอ้โทสบูเนี่ยมันเก่งเกินไปแล้ว นี่ไงโทสบู ทุ่มไปทุ่มทุ่มอีก พี่ชายทุ่มหน่อย เออดิ แจะบ้านเฮ้ยแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฐานแม่งแทบไม่มีเลือดแล้วนะมึงก็จบให้กูเถอะเออก็แค่นั้นฐานไม่แทบจะไม่มีเลือดอยู่แล้วโอเครอบนี้เจอไอ้โทสบูเวอร์ชั่นเต็มร่างเลยเว้ย อะไรกูรู้สึกว่ามีลางสังหรณ์แปลกๆกูรู้สึกว่าด่านนี้มันจะยากยากแน่ๆมันขึ้นคำว่า normal ซึ่งกูไม่เชื่อว่ามันเป็น normal เอาละตำรวจกูนี่ไงตำรวจกูถึกกับตัว damage ระยะใกล้นะเว้ยอย่าดูถูกทำไมรอบนี้โทรศัพท์กูมากระตุกกระตุกวะสงสัยเครื่องร้อนไม่เป็นไร ตัวบางเยอะมากเลยเว้ยแต่ไม่เป็นไร Mechanic กูลูบคมได้สบายฮะเมื่อกี้ไม่ตายวัดดูเฮอะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร policeman กูยิ่งเยอะยิ่งโหดเว้ยตัวตีระยะไกลมันชักจะเยอะเกินไปแล้วนะ เออนั่นแหละเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไอ้ด่านนี้ก็ไม่ได้ยากนี่หว่าเป็นคดีกูตี ตีเร็วๆไอ้สไปเดอร์แมนมาแล้วเร็วๆรีบตี Mechanic กูต้องเร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้สิไอ้สัสเอาละจบจบจบให้ไวจบให้ไวก่อนที่มันจะจบมึงโอเคชนะโอ้ย เอ๊ะด่านหลังๆก็ไม่ได้ยากนี่หว่าหรือว่าทีมนี้มันเก่งวะอืมเป็นไปได้ โอเคกูเจอเลเวลสามสิบธรรมดาสักที เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงรีบกันเหรอ เนี่ยเจอกู Mechanic ฟาดหน้านี่ไงกูนึกว่าเมื่อกี้ Mechanic กูจะฟาดพลาด ฮะเมื่อกี้ Mechanic กูตีขี้เหรอขี้ธรรมดานะนะเอ่ออัตราขี้ Mechanic กูเท่าไหร่วะหนึ่งเปอร์มั้งแสดงว่าดวงกูดี หรือเปล่าวะละมันเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้หานี่มาเฮ้ยเฮ้ยบ้าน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 ใจเย็นๆเอาละ กูว่าสถานการณ์เริ่มเริ่มไม่ดีแล้วไงมันมันแปลกๆแล้วกูว่ามันแปลกๆแล้ว แล้วไอ้ก้อนเนื้อหานี่มันมาอะไรเยอะแยะกันขนาดนี้วะเนี่ย เยอะเยอะไอ้หามึงเยอะเมื่อกี้เป็นคดีกูตีขี้สองรอบเลยเหรออัตราขี้หนึ่งเปอร์เองนะเว้ยเฮ้ยแปลกๆเอาไปลุงชอปเปอร์ไปยืนค้ำหน้าหน่อยผมเชื่อว่าคุณรับไหวผมเชื่อว่าความอึดถึกทนของคุณอ่ะสามารถค้ำยันให้ carry เรายิงได้เว้ย อะไรทำไมมันนัวจังวะ ไงลุงชอปเปอร์กูอึดถึกทนมากอะไรไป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 ใครก็ทำอะไรลุงชอปเปอร์กูไม่ได้แล้วเว้ยเพราะว่าลุงชอปเปอร์กูอะถึกมากมากส่วนตำรวจผมเนี่ยโอ้ยเป็นงานเป็นการสัตว์เลยว่ะนอกจากจากการระยะใกล้ไม่พอนะแถมแม่งยิงแรงสัสๆเลยด้วยโอเคด่านนี้ก็ชนะไปอีกแบบง่ายได้ฮะนะทำไมมันง่ายแปลกๆวะหรือว่าทีมนี้มันเก่ง yes นอกอย่างนี้สิว่าทีมตำรวจกูไม่เหมือนทีมสว่างที่กูผิดหวังแม่งมากโอ้ยไอตัวบันไซเนี่ยว่ะไม่ได้เจอนานแล้วเว้ย เอาล่ะซึ่งด่านนี้มันจะส่งแต่ซอมบี้ระเบิดมาเว้ยไม่เป็นไรเพราะเรามี บี หนึ่ง กับ บี สอง ไงล่ะเอาล่ะกูเชื่อว่ามึงจะสามารถจัดการไอ้พวกฝูงซอมบี้นี่ได้ทำไม Diamond Head มาเยอะอะไรขนาดนั้นวะน่ะโอเค โอ้โห Diamond Head เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ปรสิตมาเออเรียบร้อยตำรวจกูโอ้โหโอ้โห ลุงลุงชอปเปอร์กูโหดมากยังไงเจอกูลุงชอปเปอร์กูยังไม่ระคายผิวเลยด้วยซ้ำถึงแม้ว่าตัวแม่งจะติดไฟก็เหอะกูเชื่อว่าลุงชอปเปอร์กูอึดถึกทนมากๆเฮ้ยฮิวฮิวฮิวลุงชอปเปอร์ฮิวก่อนยอมยอมยอมเอาเรียบร้อยกลายเป็นปุ๋ยเมื่อกี้กำลังจะดื่มโค้กเลยเรียบร้อยไม่ได้สปอนเซอร์เข้าเพราะแม่งกลายเป็นปุ๋ยก่อนเอาละให้มันจบที่รุ่นกูเฮียยิงไปยิงยิง ยิง เอาละเอาละไอ้พวกปรสงปรสิตหาอะไรมึงก็ตายตายไปเถอะ ไอ้ห่าตัวอัปรีแท้บางก็บางแต่ดันแรงชิบหายเลยเร็วๆลูกกูโอ้ยกูสาตั้งเป็นปกคลิปมึงทำหน้าที่ให้มันดีๆหน่อยสิวะ ไม่ไงฟาดไปฟาดไปเออนั่นแหละ โอเคจบ ง่ายอยู่ด่านนี้มันมีแต่ตัวบางๆเนาะโอเคกูเห็นว่าด่านนี้มันเขียนว่า easy กูคิดว่ามันน่าจะเป็น easy เซนเจนนะนะ นี่ไงกูว่าแล้วมันไม่มีด่านไหนหรอกใน location เก้าเนี่ยที่มันจะมีคำว่า easy เจริญไม่กระดีกูอย่าทำแบบนี้ปรสิตมันแท้ฐานปรสิตมันแท้ฐานขู่แล้วมันแทะแรงมากเลยนี่ยิงไปเออ เอ้ยเนาะมันชักจะเกินความควบคุมไปแล้วนะไอ้สไปเดอร์แมนหาเนี่ยเอาละเอาละลุงตำรวจกูดูมันเกาดีนะลุงตำรวจกูมีลด damage ระยะใกล้ ด้านหลังด้านหลังมันชักจะเยอะเกินไปแล้ว มาดูซิว่าลุงชอปเปอร์กูจะสามารถทนลูกกระสุนมันได้หรือเปล่าเพราะว่าลูกกระสุนแม่งถาโถมเข้ามาจนลุงชอปเปอร์กูไม่ได้ขยับขยื่นโอ้โหเลยลุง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 ใจเย็นๆใจเย็นๆด้านหลังด้วยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกินไปเกินไปลูกพี่ เอาละกินกินกินโคลาสปอนเซอร์ไม่เข้า แต่กูจะเรียก กินโคลาไปเออนั่นแหละเยี่ยมเยี่ยมแต่ทำไมด่านนี้มันยากยากแปลกๆวะไหนบอกว่า easy easy เซินเจิ้นจัดเลย โอเค กูรู้สึกว่าด่านนี้ต้องใช้ไฟว่ะ ไม่ไหวจริงๆว่ะด่านนี้ต้องใช้ไฟแฮะ เอาล่ะ heavy machine gun ยิง ปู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 ยิงยิงระคายผิวมันอยู่อุ้ยอุ้ยหายหายทั้งสนามจบจบจบให้ไวให้ไวเร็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 วให้ไวเลยจังหวะนี้ ปรสิตมาปรสิตมันมาลุก เออนั่นแหละ stun ไปเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอาละรีบจบ รีบจบ รีบจบด่านไอ easy เซินเจิ้นนี่ให้ไวเลย เร็วๆโลกนี้แม่งมีแต่การหลอกลวง ลูกมึงก็ทำหน้าที่ให้มึงดีๆหน่อยสิวะอุตส่าห์มึงตั้งเป็นปกเลยนะเว้ย โอเค จบ มันต้องอย่างนี้สิวะ โอ้โห แล้ววิ่งกลับเร็วกว่าเพื่อนนะนะประเด็น เอาละโดยสรุปแล้วเซตตำรวจถือว่าเก่งเก่งในระดับหนึ่ง ผมคิดว่าเซตตำรวจเนี่ยอาจจะตอบโจทย์สำหรับการเล่นเนื้อเรื่องก็ได้นะ แต่ผมว่าเล่นด่านเก็บไอเทมนั่นแหละดีสุดแล้ว เอาล่ะแต่ยังไงก็ตามนะครับ คลิปนี้ได้มาสุขแล้วขอกลับปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย